สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน วันนี้ผมจะมารีวิวโค้ชคนนี้ครับ โรนัลด์ คูมันครับ Management Skill อยู่ที่ 830 ไปดูรายละเอียดของโค้ชครับ อยู่คุมสโมสรบาร์เซโลนานะฮะ ตอนนี้แผนที่ใช้คือ 4-3-3 ไปดูรายละเอียดของแผนกันบ้างครับ อันนี้ผมจะอธิบายให้ง่ายนะครับ คือ attacking style คือการครอบครองเกมนะครับ ขึ้นบอลโดยจ่ายบอลสั้นๆ จากแดนกลางครับ การโจมตีจะเป็นจากแดนกลาง ผู้เล่นมีอิสระในการยืนตำแหน่งครับ แล้วก็กองหลังก็จะขึ้นมาช่วยไล่บอลครับ ขึ้นมาช่วยกดดันกองหน้าของฝ่ายตรงข้าม และการบีบแย่งบอลจากตั้งแต่จากแดนข้างมาเลยนะฮะ ไล่มาเลย แล้วก็การ pressing เป็นแบบ aggressive นะฮะ โค้ชคนนี้จะโหดขนาดไหนเดี๋ยวผมไปรีวิวในโหมดออนไลน์ให้ดูนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ แผนของคูมันนะครับ 4-3-3 จะเน้นในการครองบอล
The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic. The car parks are full.
ต่อ บอลสั้นแล้วก็
There is a
การแย่งบอลจากแดนกลางไล่บอลก็จาก
torrent of human kind making its way from the nearby station,
แดนข้าง ไล่ตามมาเลยนะครับ
and we expect every seat to be filled.
มาดูกันเลยครับ จะเป็นยังไงครับ อันนี้ในโหมดออนไลน์นะครับ
An atmosphere of great expectation and excitement.
นี่ครับกองหลังจะขึ้นมาสูงอยู่แล้วครับ เป็นแผนการ เล่นที่กองหลังจะ
We have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
ขึ้นมาสูงแบบนี้อยู่แล้วนะครับปกติ เนี่ยฮะ การต่อ บอลจ่าย บอลสั้นทำได้ดีมากครับนี่ครับจ่ายให้ดีมาเรียแล้วตบ กลับให้เลวานดอฟสกี้แล้วซัดด้วยขวาบอลโค้งๆแบบนี้เข้าไปครับอย่างสวยงามครับลูกนี้
Got on the way here, ready for chance! Wonderful goal! And some of the best managers I've played with insisted on starting game.
โดนเข้าไป 1 เม็ดครับ
Madrid.
นะฮะนี่ฮะกองหลังแย่งบอล
Came in hard, really hard.
ตัดบอล
Nothing wrong with that tackle.
เป็นแผน
Ball one cleanly.
การเล่นแบบ aggressive อยู่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะแบบแผนดุดันอยู่แล้วฮะแผนแบบนี้
Lewandowski. It's Di Maria.
เนี่ยฮะ ลุกก็ดี รับก็ได้ครับแผนของโรนัลด์
Lewandowski has a goal!
คูมัน ครับจังหวะ
Should release them because
นี้เลวานดอฟสกี้ซัดเข้าไปอย่าง
too warm to lie dormant.
สวยครับ คายวอลเกอร์ตัดบอลได้ครับจังหวะนี้ดีมาเรียจ่ายให้เลวานดอฟสกี้ประตูวิ่งออกมาแล้วซัด
Here's Lewandowski.
ด้วยซ้ายโอ้โห
That's a fine challenge and it goes his way.
ติด ลูกนี้ติดครับ ยิงอย่างสวยแต่ว่าติด ถ้าไม่ติดเมื่อกี้น่าจะเป็นประตูไปแล้วฮะนี่ฮะ
And here's Lewandowski.
การต่อบอลจ่ายบอลทำได้ดีมากครับ เนี่ยกองหลัง
Mbappe.
ตัดบอลเรียบร้อยครับ
Mbappe.
ไม่ยากครับ
And here's Lewandowski.
ใครชอบ เน้นการ บุก
Di Maria.
การทำประตูครับโค้ชคนนี้
Kimmich goes looking.
ไม่ผิด หวังครับเลือกใครมีลองเลือกลองมาใช้ดูนะครับเนี่ยกองหลังเรา
Cristiano Ronaldo.
pressing แบบ aggressive ครับแบบดุดันอยู่แล้วครับเนี่ยกองหลังขึ้นมาสูงระดับนี้ฮะ
Forward it goes. Oh, good interception.
แฟรงกี้ดียอง
Game is full of ifs and buts.
If only
ตัดได้ ครับกองหลังตัดได้อีกแล้วครับ
the pass would have been through.
นี่ครับจบ
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy.
ครึ่งแรกครับครึ่งหลังครับ ครึ่งแรกนำ อยู่ 1-0 นะครับ
Get more players touching the ball instead of running behind them.
ครึ่งหลังครับดูครับ กองหลังเรา เล่น
They could even
ค่อนข้างดีฮะขึ้นมาตัดบอลบีบกองหน้าเขาได้ดีครับกองกลางก็เข้าบอลแบบนี้ฮะ
heavy challenge. Madrid are ahead here by still the only goal.
ไม่ฟาวด้วยครับ เข้าบอลแบบโหดๆเลยฮะดุๆเลยฮะใครชอบลองมาเล่นดูนะครับ
Mbappe.
จังหวะเนี่ยครับ เราลงมาช่วยกันดีด้วยครับ
It's Rashford. That's been intercepted.
ตัดบอลเป็นไงครับ
It's Cristiano has a hit!
ฟันไดตัดได้ดีแล้วจังหวะนี้ครับ โรนัลโดยิงเข้าไปอย่างสวยครับ
Relief, finally!
แล้วขอทำท่าดีใจหน่อยนะฮะเนี่ยฮะ นี่เป็นไงขอท่าดีใจนะฮะอันนี้อีกเกมหนึ่งครับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วฝั่งเราครับ ประมาณ นี้ นักเตะนะฮะ
Battling to win it back.
จังหวะแรกโดนเราตัดบอลได้ครับอันซูฟาติพาบอลขึ้นมาอย่างสวยครับแล้วเปิดให้ดีมา
He's got away. And the counter is on.
เรีย
That's a good... Has a pop!
ซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับอย่างสวยครับ 1-0 ครับ
Consistently starting games
ขอวิ่งแตะมือเพื่อนหน่อยครับ ดิมาเรีย
We've just seen a very...
ใครมีลองเอามาเล่นดูนะครับ
It's Messi.
ผมรีวิวมาให้ดูอยู่นะดิมาเรีย
Superb.
นี่ครับ การต่อบอลสั้นเนี่ยการจ่ายบอลต่อบอลทำชิ่งทำได้ดีครับ
It's a promising ball.
แล้วจังหวะนี้เลวานได้บอลจิ้มเข้าไปง่ายๆเลยฮะโดนครับ 2-0 ครับ
Style. And he's delivered his first in new colours.
เรียบร้อยครับ โหดไม่โหดเพื่อนๆมีลองมาเล่นดูนะ เนี่ยแผนนี้แต่มีข้อเสียครับ
Here's Messi.
เนี่ยกองหลังเราขึ้นไปสูงแล้ว
He's there to receive it. Goal!
กลับมาการไม่ทันนะโดนเต็มข้อเหมือนกันครับ 2-1 ครับสกอร์จบครึ่งแรก
Come out for the next period.
มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ
Well, we've had plenty to go on in that first half, Peter, and it's a fragile lead.
ยกบอลให้เอ็มบัปเป้ แล้ว ล็อกโอ้โหผ่าน 2แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหเฉียบคมเหลือเกินครับเอ็มบัปเป้
Two up now, and they are cruising.
โอ้โห สุดยอดครับ เป็นด้วยแผนแล้วก็เป็นด้วยนักเตะด้วยนะ เดือดครับ
Well within the laws.
เกมเดือดๆแบบนี้ครับแล้วเอ็มบัปเป้เอาอีกแล้วครับ ได้บอลอีกแล้ว
Mbappe. A chance!
แล้ว ซัดด้วยซ้ายโอ้โหประตูเซฟได้ครับลูกนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Goretzka. It's Di Maria. So that's it.